Hello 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 Welcome back to Thailand ค่ะ ขอต้อนรับตัวเองนะคะกลับสู่ประเทศไทยค่ะ วันนี้นี่คือเป็นวันแรกหลังจากที่กลับถึงประเทศไทยเลย คือตอนนี้เนี่ยยังง่วงอยู่เลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่ของมันจะกระจัดกระจายไปไกลกว่านี้นะคะ ก็เลยจะมาเปิดให้ดูกันว่าของกระจุกกระจิกปุ๊กปิ๊กปิ๊กปุ๊กที่เป็นของฝากบ้างของไร้สาระบ้างเนี่ยที่ซื้อมาจากอเมริกานะคะ มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ เป็นของฝากหลานน้อยหอยสังของไอ้น้องพีต้านะคะ ก็คืออันนี้เลยอันนี้นะคะ เป็นหมีร้องเพลง พอแล้วค่ะ ก่อนที่จะหลับนะคะ ก็นี่คือหมีตุ๊กตาหมีซึ่งพีต้าชอบมากก็เลยซื้อมาฝากพีต้านะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตาน่ารัก เป็นตุ๊กตาตาแบวนะคะ ยี่ห้อเนี่ยมีขายเยอะมากที่อเมริกาไอก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่รู้สึกว่าแบบมันหลอกล่ออะคือตามันแบวมากก็เลยซื้อมาสักหนึ่งอันนะคะแล้วก็อันนี้มินนี่กับมิกกี้นะคะ ซื้อมาจากดิสนีย์แลนด์มันจะสามารถเกาะแขนได้เนี่ย สมมติว่าเราเป็นแขนเด็กใช่ปะก็จะเล็กๆ มันก็จะสามารถแบบเกาะได้คือแบบก็จะเกาะอยู่ที่แขน เกาะอยู่ที่ขา เกาะอยู่ไหนก็ได้ก็รู้สึกว่าแบบมันน่ารักดีนะคะ แต่จะขอบอกว่ารู้สึกว่าดิสนีย์แลนด์ที่อเมริกาของไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ พูดเลยนะคะว่าที่ฮ่องกงแล้วก็ที่ญี่ปุ่นของน่ารักกว่าเยอะมาก คือของที่อเมริกาแบบ นี่คือดีที่สุดในดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะ ที่ยอมซื้อ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นกระติกน้ำรูปโดนัทมันน่ารักมากเลยก็สามารถใส่น้ำเข้าไปข้างในได้นะคะแล้วก็ดูดเอาอันนี้คือซื้อมาจาก Universal Studio นะคะ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า นี่ก็ซื้อมาฝากหลานนะคะนี่เป็นเกมที่แบบจริงๆแล้วเหมือนผู้ใหญ่จะเล่นได้นะ เหมือนมันจะแบบให้แบบทำกงจักรให้เป็นแบบรูปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแผ่นที่เป็นตัวอย่างมาให้แล้วก็ให้เราเนี่ยบิดไอเนี้ยให้เป็นตามแผ่นนั้น ซึ่งลองเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยยากอะรู้สึกว่าแบบเด็กที่เล่นได้ต้องฉลาดแน่ๆเลยก็เลยซื้อมาฝากนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นจุกที่เอาไว้แบบให้เด็กกัดกัดแล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้คือตอนแรกที่กำลังจะเดินจากร้านแล้วร้านของเล่นนะคะ แต่ว่าคือพนักงานขายเขาคิดว่าแบบเฮ้ยยูมีอันนี้ลองดูสิมันอย่างนี้นะ คือมันดูแบบ คืออะไรอะนึกออกปะคือขนาดไอ้ดูยังรู้สึกตื่นเต้นเลยอะก็รู้สึกว่าหลานก็น่าจะไม่รอดนะคะ หลานต้องตื่นเต้นแน่ๆรู้สึกเหมือนอีนี่เมจิกหน้าตาคุณไหมคืออะไร มันคือขนมทุกรสชาติของแฮร์รี่พอตเตอร์แปลเป็นไทยแล้วตลกมากเลยขนมทุกรสชาติ every flavor beans นะคะ คือมีทุกรสจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรสแบบรสขี้หูรสอ้วกรสอะไรอย่างเงี้ย
Banana black pepper watermelon รสชาติสบู่รสชาติหญ้ามัชเมลโล่ไข่เน่าไส้กรอก cinnamon เชอรี่คือแบบ
ทุกรสชาติจริงๆ นี่คือแกงดิสนีย์เหมือนกันแต่ไม่ได้ซื้อจากดิสนีย์แลนด์นะคะ ซื้อมาจากแบบว่า Walgreens หรืออะไรประมาณนี้นะคะ น้องมินนี่น่ารักมากเลยแล้วก็นี่เป็นโอลาฟนะคะ เป็นลิปมันนะคะ ก็น่ารักดี อันนี้เป็นพวงกุญแจนะคะ มีรูปแบทแมนนะคะ แล้วก็รูปดาร์ธเวเดอร์ซื้อมาฝากพี่ชายแล้วก็คุณแฟน ซื้อมาจากร้านเลโก้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระติกน้ำที่เขาฮิตมากๆที่โน่นตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงฮิตขนาดนี้นะคะ ชื่อว่า S'well คือเป็นขวดกระติกน้ำอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่ามันดีมากเพราะว่า มันสามารถบรรจุน้ำเย็นได้ 24 ชั่วโมง หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นบรรจุของร้อนเนี่ยก็ 12 ชั่วโมง คือมันดีตรงที่ว่ามันเก็บรักษาความเย็นแล้วก็ความร้อนได้แบบนานมากนั่นเองนะคะ นี่เป็นแก๊งของที่มาจากร้าน Urban Outfitters นะคะ เป็นร้านที่ชอบมากเลย follow Instagram ของเขาพอไปถึงถิ่นปุ๊บเนี่ยก็เลยแบบพุ่งเข้าร้านแรงมากแต่ว่าเสื้อผ้านางแพงมาก คือแบบไม่ได้ซื้อมาสักตัวเพราะแพงทุกตัวเลย ก็เลยซื้อได้มาแต่ของแบบปุกปิกคิกคุกน่ารักกันนะคะ นี่ก็เป็นแว่นตา เฮ้ยเก๋ๆป่ะมีความแบบจิกกี้จิกโกกันไปนะคะ นี่เป็นที่ใส่บัตรที่แรดมาก สีแบบแรดไปไหนอะแก คือมีความแบบทั้งชมพูทั้งฮาโลแกรมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดคือชอบมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกรอบรูปนะคะสีฟึบเห็นปะมีความ glitter วิบวิบแบบนี้ก็รู้สึกว่าแบบสวยดีก็เลยซื้อมานะคะ bubble bath และสบู่ค่ะ อันนี้เนี่ยมาจากหลายแหล่งมากๆนะคะ ก็แบบค่อยๆสะสมร้านหนึ่งลูก 2 ลูกบ้างก็ที่นั่นนะเขาจะมี bath bomb ขายเยอะมาก bath bomb ก็คือเหมือนแบบว่าเวลาเราแช่น้ำในอ่างใช่ไหมคะเราก็แบบหย่อนอะไรนี้ลงไปปุ้ง มันก็จะค่อยๆละลาย แล้วก็ทำให้น้ำนุ่มขึ้นเขาเรียกว่าแบบ softer แบบน้ำมันจะ softer ก็คือน้ำมันจะนุ่มขึ้น ปกติเวลาเราแช่ตัวลงไปน้ำปุ๊บแล้วพอขึ้นมาตัวเรามันก็จะมีความแห้งๆแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นมอยเจอไรเซอร์เหรอ ก็ไม่เชิงมันทำให้น้ำแบบนุ่มๆ พอแช่ไปปุ๊บตัวเรามันก็จะแบบมีความนุ่มขึ้นหรือบางอันอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกากเพชรค่ะ กากเพชรก็ทำให้แบบติดตัวเราบ้างอะไรบ้าง แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งใดเนี่ยคือมันหอมมันเองค่ะ แต่ละอันก็จะมีกลิ่นต่างๆกันไป ถามว่าที่บ้านมีอ่างไหมก็ไม่ได้มีนะ แต่คือก็เก็บไว้เวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสบู่นะคะ เป็นแบบ homemade เลยคือเห็นแล้วเขาตักชุบชุบชุบตักสบู่เองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกลิ่นหอมมาก ที่ซื้อมาเพราะว่ากลิ่นมันหอมมากนะคะ แต่ที่สุดของ bubble bath ต้องยกให้อันนี้ค่ะ อันนี้คือแบบเป็นรูปคัพเค้กน่ารักไปอีก
คือไม่รู้ว่าจะกล้าใช้หรือเปล่าแต่คือมันน่ารักมากเห็นปะมันเป็นแบบ bubble bath รูปคัพเค้กอะซึ่งแบบกลิ่นมันก็แบบหอมหวานเหมือนขนมมากๆเลยนะคะ
อันนี้แพงมากจำได้เลยว่าแบบเกือบ 30 ดอลคือแพงแบบ แพงอะไรเบอร์นี้อะแก ด้วยความที่รู้สึกว่าเราไม่ได้มาอเมริกาทุกวันต้องซื้อเก็บไปเป็นที่ระทึกระทึกมากๆนะคะ ก็เลยซื้ออันนี้กลับมาด้วย คันหัว คันคอด้วย เมียนนี้นะคะ เป็นแก๊งของปุ๊กปิ๊กซึ่งได้จาก outlet อันนี้ก็จะเป็นแบบกิ๊บติดผมแบบบ้องแบงของแบบเด็กๆ จริงๆเป็นของเด็กแต่ว่าไอก็เอามาเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็แบบทุกคนยังมีความเป็นเด็กในตัวนะคะ ติดผมเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยก็มันน่ารักดีนะคะ อันนี้ของร้านแคลสแล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นสร้อยกับตุ้มหูลายอีโมจิเห็นปะความน่ารักมันอยู่ที่อีโมจินี่แหละค่ะไอชอบอีโมจิมากเลย น่ารักดีมีความเข้าคู่ก็เลยซื้อมานะคะ นี่คือนาฬิกาค่ะ นาฬิกาสองนี้ก็ได้มาจากร้านแคลสเหมือนกันนะคะ มันน่ารักมาก จริงๆอ่ะไอเคยเห็นในร้าน pre-order ที่ follow ใน Instagram นะคะ แล้วก็รู้สึกแบบอยากได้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  พอไปเจอที่นู่นปุ๊บกิเลสก็เลยแตกก็เลยซื้อมาเลยค่ะเป็นนาฬิกาคือเนี่ยมันจะไม่มีหน้าปัดนี้ใช่ไหมคะแต่พอเรากดปุ๊บปุ๊บมันก็จะค่อยๆมีตัวเลขขึ้นมาแบบนี้ แต่บอกเลยว่ายังตั้งไม่เป็น ราคาไม่แพงมากนะอันเนี้ย นี่ก็เป็นหนึ่งในของปุกปิกไร้สาระที่ซื้อมานะคะพวงกุญแจ ลายสายรุ้งคือรู้สึกว่าน่ารักดีดูดิมันแบบเหมือนยูนิคอร์นมันเหมือนสายรุ้งมันคือแบบทุกสิ่งอย่างที่ชอบนะคะ ก็เลยซื้อมาเป็นความสุขของตัวเองเล่นๆ ก็ยังไม่รู้ จะไปใช้ทำอะไรบ้าง ไม่รู้จะให้ใครดี เพราะไม่รู้ว่าใครจะมีความมุ้งมิ้งเบอร์นี้นะคะ แต่ก็นั่นแหละซื้อมา <laughs> เทพีเสรีภาพ ซื้อเพื่อให้รู้ว่าฉันเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ต้องมีอะไรอย่างนี้ติดมาสักหนึ่งอันนะ สมุดก็มานะคะ นี้เป็นตึก Empire นี่เป็น Statue of Liberty แล้วก็อันนี้เป็น New York City Taxi นะคะ 3 อย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของนิวยอร์กอยู่ในมือฉันแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเหล่าการ์ดทั้งหลายนะคะ รู้สึกว่าการ์ดของเขาทำน่ารักดี มันจะมีคำต่างๆนานาที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันน่ารักอะมันเก๋ก็เลยซื้อมา เฮ้ยเราคงมีโอกาสได้ให้ใครเขาบ้างนะคะ อวยพรวันเกิดบ้างล่ะ อวยพรวันงานแต่งงานบ้างล่ะ อวยพรนู่นนี่นั่นบ้างล่ะนะคะ ก็รู้สึกว่าเราต้องได้ให้ใครสักคนแน่ๆนะคะ ก็เลยซื้อมาเก็บเอาไว้เผื่อจะได้ให้ใครนะคะอันนี้เป็นสติกเกอร์ค่ะ คือพอเปิดเข้ามาเนี่ยก็จะมีแบบสติกเกอร์ลายต่างๆ น่ารักมากมายนะคะ คือจริงๆอ่ะเขาไม่ให้เปิดด้วยนะ เขาไม่บอกเลยว่าข้างในเป็นอะไร แล้วเขาก็แบบล็อกแบบไม่ให้เปิดอ่ะ แต่คือพอซื้อมาก็เนี่ยเห็นป่ะ ก็จะมีเป็นแบบสติกเกอร์ลายโน้นลายนี้น่ารักดี ถามว่าจะไปติดอะไรเหรอ ก็ยังไม่รู้นะคะไดอารี่จดเหรอ ก็ไม่ได้จดนะคะ ทุกวันนี้เขียนหนังสือไหมก็ไม่ได้เขียนนะคะ แต่ว่าอยากได้เป็นความสุขส่วนตัว เป็นคนชอบสติกเกอร์ชอบอะไรแบบที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะชอบมากเลยค่ะ <laughs> นี่คือโปสการ์ดนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู อ้าวทำไมมีแค่ลายเดียว หลอกคุณหลอกดาว
ไอ้นี่มันจะมีหลายลายแบบเนี้ยเนี่ยบอกมี6ลายอยู่นะมีกี่ลายเนี่ยหนึ่งอ๋อมี6ลายอยู่ตกใจหมด
ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อันนี้นะคะ ปฏิทินนะคะ นี่ก็เป็นปฏิทินลายนิวยอร์กก็จะมีแบบสถานที่ต่างๆ ประจำเมืองในแต่ละเดือนต่างๆ เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าแกเสียเงินไปที่นี่เยอะมาก ช่วยทำมาหากินให้คุ้มด้วยนะคะ ตลอดทั้งปีนี้อะไรอย่างนี้นะคะอุ้ยกับเลยกระเป๋า Powerpuff Girl นี่นะคะ เป็น pop-up store ที่แบบขึ้นมาแค่แบบไม่กี่อาทิตย์เองนะคะ ซึ่งไอเนี่ยก็มีเพื่อนแท็กมาว่าแบบเฮ้ยแกไปที่นี่สิดูบอกว่าแกมากเลยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยเดินทางไปนะคะ เป็นวันสุดท้ายที่เขาจัดดีใจมาก อันนี้ไม่ได้ซื้อจากอเมริกานะคะ อันนี้คือแวะเปลี่ยนเครื่องที่ไต้หวันแล้วก็เลยได้มานะคะ ไต้หวันเป็นเมืองแห่งคิตตี้ใช่ปะก็เลยได้เครื่องคิดเลขคิตตี้มา นี่คือขนม นี่คือขนม นี่ก็คือขนมค่ะ นี่คือลิปมันนะคะ ซึ่งไอตั้งใจว่าจะซื้อมาฝากแฟนเพจของไอก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดไลค์ในแฟนเพจก็ไปกดไลค์ได้นะคะที่เพจพาดี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเกาะขอบไว้นะคะ เดี๋ยวไอจะแจกอันนี้นั่นเองเลยน่ารักมากๆใช่ไหมล่ะ และอันนี้ซื้อมาด้วยความบ้าบอนะคะ คือซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ มันเป็นเครื่องสำอางของเด็ก แต่รู้สึกว่าแบบสีมันเยอะอะมันเยอะมาก คือแบบเป็นอายแชโดว์ข้างล่าง แล้วก็เป็นลิปกลอสข้างบน คืองงใจเหมือนกันว่าต้องมีลิปกลอสตั้งแต่แบบม่วงครามเงินเขียวเหลืองแสดแดงเบอร์นี้เลยเหรอนะ ก็เลยซื้อมานะคะ ส่วนนี้ก็เป็น palette เล็กหน่อยนะคะ ซึ่งดูปกติขึ้นมานิดนึง ไอเห็นเมืองนอกเขามีแบบว่า Kids Makeup Challenge อะที่แบบเอาเครื่องสำอางของเด็กมาแต่งทางหน้าน่ะ ก็เลยคิดว่าซื้อมาเพราะว่าจะลองทำ challenge นั้นดูอะค่ะ อยากดูกันหรือเปล่าอะถ้าอยากดูก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ จะได้ทำ ถ้าเกิดว่าไม่อยากดูก็จะได้ไม่ต้องทำเนาะ <laughs> สุดท้ายแล้วนี่นะคะคือเซ็ตแปรงที่ซื้อมาฝาก subscriber ของไอใน YouTube นะคะ ทุกคนนั่นเองที่ดูกันอยู่นะคะ ดูมาถึงจุดๆนี้นี่แปลว่ารักกันใช่ปะเรารักนายนะ เรารักมากเลยก็นี่ซื้อมาฝากนะคะ รู้สึกว่าแบบมันน่ารักดีนี่ขอให้ดูใน detail มันเป็นก้านแบบสีวิงวังมากๆโหนี่สีเหมือนเล็บเลยอะมันน่ารักอยากซื้อมาฝากนะคะ มันก็จะมีแปรงปัดแก้มแปรงแต่งตาแปรงเขียนคิ้วแปรง ทาปากแปรงเขียนตา คือก็คิดว่าก็ครบนะหน้าหนึ่งก็สามารถใช้ได้เลยซื้อมาฝาก 3 เซต 3 คนนะคะนี้เดี๋ยวจะมีลิงก์ที่ให้เล่นกิจกรรมด้านล่างในตรง description box ด้านล่างนี้นะคะ ก็กดเข้าไปเล่นกันได้นะคะ เพื่อรับอันนี้กันไปนะคะทุกคนเพื่อเป็นการขอบคุณ subscriber ทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันมาฟังไอโวกเบกโวยวายตลอดเวลานะคะ ก็รักนะจุ๊บจุ๊บ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเปิดกระเป๋าให้ดูกันเพียงเท่านี้ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีคลิปอีกเยอะแยะมากมายอยากจะ vlog ที่อเมริกาประมาณ 3 4 5 ล้านคลิปนะคะ เพราะว่าถ่ายมาเยอะมาก คลิปของที่ช็อปมาจากที่โน่นเป็นเครื่องสำอางล้วนๆคือเยอะมากนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ วันนี้เอฟไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ